อ้าว ตอนนี้กำลังคัดปลาอยู่นะครับ อันนั้นปลาอะไรอ่ะ
เมื่อกี้สว่างมองไม่เห็น
จ้า <laughs> ปลาอะไร ปลาบึกมั้งนะ ปลาบึก ปลาบึก เอาลูบปากดิ มีฟันไหมลูก
ฟัน ไม่มี ไม่มี
ไม่ ให้ลองลูบดูก่อนดิ ตูนให้เขาลูบดิ
ดูดิ
เร็วๆ ทำอะไรให้มันว่องไว
มีฟันไหม
ไม่มี ไม่มีฟัน โอเค ปลาบึก
ไปต้ม
ต้มเลยตัวเมียรับ
เอา
เมียสี่ นี่แหละ มันจันทร์
ว้าโถ ที่มีเยอะแยะไม่เดินดูมัน
เฮ้ย อย่ามากดหัว
อุ้ย หมด
ปู
ปูหนึ่ง
ปูนะ
ปูนอก ตัวเล็กครับ นี่นะ ตัวเมียเนี่ย
เนี่ย
ห้า
หมด ลองดู
อันนี้ปลาแรดนะครับเนี่ย เห็นปลาแรดไหมน่ะ จับปลาแรดดูเลยดิ
ปูสอง
ระวังมันทิ่มอ่ะนะ จับ โอ้ อุ้มขึ้นมาลูก ระวัง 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 โอเค
มือปิดตาไว้งี้ดิ มันไม่ดิ้น
แบนๆ ผ้าแบนๆ ดูปลาแรดเนี่ย เห็นไหมฮะ ปลาแรด
ปูสองเมียห้า
ปลาแรดนี่ 7 เดือนนะครับนี่ อายุ 7 เดือน โอเค ไหนดูปลานิลทับทิมดิ 8 เดือน ตัวไหน 8 เดือน อันนี้ทับทิม อันนี้มันยังไม่ถึง 8 เดือน เอาตัวปลานิล
ปลานิลเนี่ย
ปลานิลไซส์นี้ไหม
เออ ไซส์ที่ครบ 8 เดือนอ่ะ
ประมาณ 8 เดือนครับ 2 วัน
8 เดือน 2 วันเหรอ
2 วัน
โอ้ย
กีบเขาจะเต็ม เห็นไหม
โอเค ไหนตัวโตๆ มีไหม อันนี้ปลานิลหมันนะครับเนี่ย ปลานิลหมัน
ไม่ใช่อ่ะ
โอเค โอเค แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว